ครับก็สวัสดีครับพี่น้องชาว Zone Four ทุกท่าน วันนี้พบกับผมลุงโยGAMER วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับ ZM ท่านหนึ่ง มีผู้ติดตามใน YouTube ถึง หนึ่งพันแปดร้อย คน เขามีวิธีหาเงินและแนวคิดเกี่ยวกับ Zone Four อย่างไร ให้เราไปติดตามชมกัน ZM ZMBomBay ประจำอยู่ วี สิบสอง บอมเป็น ZM มาตั้งแต่เซิร์ฟไหนแล้วครับ
เซิร์ฟ Good Game ครับพี่
ได้ยินว่าเซิร์ฟ จี จี เนี่ย ชื่อ ZM Lizzy
ใช่ครับเป็นชื่อของรุ่นพี่รุ่นพี่เขาอยู่เซิร์ฟ Golden Soft
บอมครับเมื่อเซิร์ฟ Extreme เปิดเนี่ย บอมสมัคร ZM เลยหรือเปล่าครับ
ก็ต้องสมัครเลยพี่รอบผมรอบแรกเลยก็คือตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยผมก็สมัครเลยแต่ไปนั่งเก็บเวลวันหนึ่งเต็มๆเลยพี่เปิดห้าโมงเที่ยงอีกวันหนึ่งอะผมเวลสามสิบ
อ๋อรู้แหละจะสมัคร ZM ได้ต้องมีเลเวลสามสิบก่อน แต่ตอนเซิร์ฟเปิดอะของยังไม่มีเลยแล้วลงดันยังไงครับ
เติมบัตรเลยพี่ผมเติมเลยแสนหนึ่งแล้วผมก็ตอนนั้นมันเป็นโปรโมชั่นมันแถม mana ฟรีพี่
อ๋อ มานาฟรี
ใช่ก็ซื้อบอสซับ
ปั๊มรัว
ซื้อบอสซับแล้วก็ใช่แล้วก็ลงตั้งแต่ห้าโมงเย็นยันยันเที่ยงอีกวันหนึ่งครับเอาเวลสามสิบ
ๆ คือลงดันยาวไม่หลับไม่นอนจนเวลสามสิบเลยเหรอครับ
ยาวยาวพี่เพราะว่าหนึ่งคือเรากลัวไม่ทัน
อืม
แล้วมันก็จริงด้วยถ้าเกิดเราไปไม่ตั้งใจอ่ะก็เรียบร้อยก็ป่านนี้ก็ยังไม่ได้เป็นจนถึงปัจจุบันเนี้ยใช่พอเที่ยงยันหกโมงอ่ะนั่นแหละก็เต็มพอดีสามสิบคน
บอมเติมสมัคร ZM หนึ่งแสนและรักษาสิทธิ์ สองหมื่น บาทเนี่ย คืนทุนหรือยังครับ รักษายอด
คือตอนเนี้ยเอาพูดแบบพูดแบบตรงๆเลยนะแบบว่าไม่ได้
เอ่อ สามารถพูดได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าอาจจะเป็น
โกหกไม่อะไรใช่ มันพูดได้อยู่แล้วพี่คือมันเป็นกำไรก็คือว่าตอนเนี้ยมันมันกำไรหมดทุกอย่างแล้วพี่ <chuckles> เงินที่เอามาเอามาเล่นเนี่ยคือมันกำไรหมดเนี่ยสองพันเอ็มของในตัวอะไรเงินติดบัญชีก็เอามามันเป็นกำไรหมดทุกอย่างแล้วพี่เอาเอาตรงๆเลยพูดภาษาชาวบ้านเลยก็คือฟรีของ
อ๋อ
ZM นี่คือได้มาฟรีๆเลยช่วงแรกๆอ่ะใครๆก็ต้องซื้อสว่านซื้อชุดซื้ออะไรถูกถูกไหมพี่
ครับ
คือมันหมุนได้ไวมากพี่หนึ่งแสนเนี่ยผมเอาออกมาประมาณอาทิตย์เดียวอะผมได้คืนหมดเลย
ก็เป็นการหมุนเงินที่ไวมากทีเดียว บอกหน่อยครับว่าคนที่ซื้อเงิน M จาก ZM เนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้าง
บางคนก็พอใจที่จะซื้อ ZM เพราะพูดตรงๆ ZM ขายแพงกว่า
ครับ
อ่าพูดตรงๆเลยแต่บางคนเขาพอใจเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อปัญหา M จง M โจรอย่างเงี้ยเขาจะได้คุยได้ว่าเฮ้ยคนแบนไปแล้วใช่แบบว่าเฮ้ยพี่พี่ จี เอ็ม อย่างเงี้ยว่าผมซื้อแต่กับ ZM คนนี้นะลองลองไปเช็คการเดลได้ว่าเวลาผมรับ M อ่ะไอเดล M ให้ผมเนี่ยเขาได้เขาได้ปลดแน่นอนนี่คือข้อดีของซื้อ ZM
ในแต่ละวันบอมขาย M ตั้งแต่ต่ำสุดไปจนถึงสูงสุดได้กี่ M ครับ
ได้ standard ห้าสิบ เอ็ม แต่ถ้าเกิดมีพวกสุลต่านมาลงทีก็ผมเคยขาย M ได้เยอะสุดวันหนึ่งเจ็ดร้อยแปดร้อย M
ถ้าคิด M ละเก้าสิบห้า จะได้เงินขั้นต่ำ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจนถึง เจ็ดหมื่นหกพัน บาท
ส่วนมากคนจะ on เยอะอะช่วงประมาณหลังหกโมงพี่ลองสังเกตดูดิ
ครับ
ใช่ แล้วผมอะช่วงเช้าผมไม่ on เลย ผมรอ ผมนอนเลย เพราะผมรู้ไง ผมเคย on แล้วขาย ขายไม่ได้
ขายยากเนาะ
ไม่ค่อยดี ขายยาก เพราะว่า
อืม
จะมาซื้อคนเขาไปทำงานหมดพี่
ส่วนมากบอมเบย์จะ on เวลาไหนครับ
ส่วนมากผมจะ on นะประมาณ ทุ่มหนึ่ง ยันตี สอง ตี สาม เวลาผมเลย คนจะรู้เลย
สิ่งที่บอมอยากจะเห็นมากที่สุดในเกม Zone Four นี้คืออะไรครับ
ผมอยากให้เซิร์ฟนี้ทำนะ
อืม
ผมอยากเห็นเซต ไม่ต้องเซตหรอก อาจ อาจจะขอเวอร์เกินไป เพราะเซตมันต้องไปทำ ทีมงานก็ต้องสร้างขึ้นมา หรืออะไรผมก็ไม่ค่อยรู้นะ ผมอยากเห็นอะไรที่ Zone สี่ ไม่เคยมีอะ ไม่ว่าจะเป็นปีก
อ๋อ
เอาแค่ชุด Cash พอ ไม่ต้องเอาของที่มันเขียนยาก หรือว่าทำสร้างขึ้นมายากอะ เสียเวลาเขาหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อยากเห็นอะไรใหม่ ๆ ที่มันไม่เคยมีในเกมอะ
ผมก็อยากจะเห็นเช่นกันว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม
อาจจะขอเยอะไป แต่ถ้าเกิดสมมุติวันใดวันหนึ่งเขาทำขึ้นมา มันจะเป็นการที่คนที่เล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ย คือเขาจะติดตามทุกอย่างเว้ยพี่ว่า เฮ้ย เซตอะไรวะเนี่ย มาใหม่
อืม
เซิร์ฟนี้ก็ไม่มี เซิร์ฟนั้นก็ไม่มี แต่อี แต่ อี เอ็กซ์ อี เป็นคนสร้างขึ้นมา เขาจะตื่นเต้นพี่
ผมก็มีความคิดว่าหลายคนต่างตั้งตารอว่าเฮ้ยของใหม่ๆจะมีอะไรมาบ้าง บอมเบย์คิดว่า เอฟ ซี ของเราเนี่ยติดตามเราเพราะอะไร
ชอบพี่ คนดูอะเขาชอบคำ ชอบให้เราทำคลิปที่แบบว่าให้เราเสียตังค์อะ อันนี้
เออเออนั่นแหละจริงๆนะ
อันนี้พูดตรงๆ ใช่ แล้วเขาแบบมันก็เป็นรสชาติของแบบการดูแล้ว แล้วมันสนุกขึ้นพี่ผมอะได้ลูกค้าเยอะ
อืม
หรือว่าลูกค้าเพิ่ม หรือว่าคนรู้จักเพิ่ม ก็ ก็เพราะทำคลิปลงยูทูบเนี่ยแหละ ทำคลิปหยอดตู้แล้วได้แหวนแมว
อืม
แหวนนิ้วเหล็กหลาย ๆ วงตอนนั้นน่ะ แล้วก็มาทำคลิปที่มันผสมชิ Shinobi
อืม
Shinobi Rare แต่ก่อน หก ส่วนหน้าชิ้นละ หกเจ็ดพัน นะ
ครับ
ใช่ สาม หลังนี่ชิ้นละ หมื่นสอง แล้วผมลงทุนประมาณ หมื่นหนึ่ง อะ แต่ผมได้ สาม ชิ้น อย่างเงี้ย คือกำไรคลิปนั้นประมาณ สองหมื่น อย่างเงี้ย คนเขาก็แบบมาดูกันแล้วมันสนุก หรือว่าอะไรเนี่ยแหละ แต่เวลาเราผสมไม่ติด หรืออะไร เขาก็จะแซวเราด้วยการแบบว่า แบบพูดคุยกันหยอกกัน อย่างเงี้ย เรียบร้อย มันก็เป็นรสชาติอะพี่
การ stream สดเป็นการ entertain คนดูที่จะให้คนดูนั้นได้ติดตามเรามากยิ่งขึ้น เซตโอเวอร์โหลดคนนี้เข้ามาซื้อ M หรือเปล่า
อ่า ซื้อ M พี่ ห้าพัน ห้าพัน บาท ใช่ เขาซื้อประจำเลยคนนี้น่าจะเป็นสุลต่านคนหนึ่งเลย แล้วก็อยากให้เขา แบน แบนพวกแบบ คนโกง หรือ ให้มันแบนไว ๆ อะ
อืม
คือแบนแบบว่าส่งเรื่องปุ๊บ ไม่ต้องมารอเป็นวันน่ะ คือรอแค่แบบว่า สมัย Golden Soft คือมันจะมีเว็บบอร์ด คือเขาส่งเรื่องไปเนี่ย เขารอไม่ถึง สิบ นาทีอะ เขาก็ปิดกระทู้ แล้วก็รอแบน เขา เขาล็อกกระทู้เสร็จปุ๊บ ทีมงานได้ระงับไอดีเรียบร้อยแล้วครับ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่านำกลับมาใช้เป็นอย่างมาก
ผมว่าเขาก็ยินยอมนะ เขาก็แฮปปีนะ ต่อให้เขาจะโดนเงิน โดนโกงไปแล้วอะ แต่อย่างน้อยไอ้คนที่โกงเขาก็โดนแบนหมดตัวอะพี่
รายได้ของบอมเบย์ต่อเดือนเนี่ยโดยประมาณเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิดขาย M อย่างเดียวนะ ผมว่าเดือนหนึ่ง สามสี่หมื่น อย่างเติม ห้าพัน บาท แล้วเราซื้อบัตรในราคา สี่พันสองร้อยห้าสิบ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า บาทเอง
อืม
เราขาย cash หมด ไข่ลิงก็ใบละ ห้าสิบห้า บาท หกใบก็ใบก็ประมาณสามร้อยสามสิบใบบวก rare ก็ตีไปสี่ร้อยกลมๆใบบวก rare สองใบก็ประมาณสี่ร้อยนั่นแหละตีไปแต่ช่วงผสมอ่ะเดือนเนี้ยที่ผมผสมเยอะที่ผมเติมไปเป็นแบบเกือบสองแสนนะคือผมต้องเติมเติม cash มาซื้อมาซื้อแล้วไปผสมไง
บอมเบย์ใช้ของ cash ในการผสมใช่ไหมครับใน shop
ใช้ของ cash ผสมใช่ติดดีอยู่ก็โอ้กำไรบานเลย
อืม
<chuckles> กำไรแบบไม่ได้นับเลยคือแม่งทำ
อืม
กำไรล้วนๆใช่
ผสมติดแล้วก็เอามาเปิดอีกใช่ไหมครับ
เปิดตอนนั้นคือผสมใหม่เนี่ยผสมใหม่ก็ชิ้นละหกพันไม่ว่าจะส่วนไหนอะเสื้อเกงมือเท้าหน้าผมหกส่วนหน้าผสมใหม่หกพันห้าพันห้าโอเวอร์หมื่นนึงอะมันจะขาดทุนยังไงใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเราเติมทีเนี่ยผสมเนี่ยเติมบัตรห้าพันใบหนึ่งเนี่ยคือมันการันตีเลยอย่างน้อยต้องได้สักกล่องหนึ่งอ่าใช่มันมันติดง่ายมากคือมันไม่ติดง่ายพี่คือเราเติมไปสี่พันห้าเนี่ยมันจะได้ cash ประมาณหกสิบชิ้นได้มั้งห้าสิบหกสิบชิ้นอ่ะอย่างน้อยมันต้องติดกล่องหนึ่งผมเคยผมเคยเติมไปบัตรห้าพันใบหนึ่งอ่ะผมติดสี่กล่องอ่ะ
อืม และเปิดได้อะไรบ้างครับ
ใช่แล้วตอนนั้นเปิดได้น่าน่าจะน่าจะใน Steam ด้วยผมเปิดได้โอเวอร์สองสองชิ้นผสมเก่าชิ้นหนึ่งผสมใหม่ชิ้นหนึ่งเติมไปแค่สี่พันห้า
สี่พันห้า
พี่ลอง
อืมโอ
อ่าพี่ลองคิดดูดิกำไรเท่าไหร่
เติมไปสี่พันห้าผสมได้สี่กล่องรวมช่วงนั้นก็ได้ราคาประมาณสองหมื่นหกพันบาท
ผสมอยู่สองวันเต็มอ่ะผมนอนไปประมาณสองวันผมนอนไปประมาณหกหกชั่วโมงผมนี่แพทแพทแพทผสมได้มาเยอะมากพี่เยอะเยอะจริงๆพูดแบบพูดแบบไม่ปิดบังนะคือพูดตรงๆอ่ะได้ก็ได้ขาดทุนก็ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ขอขอบคุณ ZM BomBay เป็นอย่างมากที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่น้องชาว Zone four ทุกท่านวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบาย